ขงจื้อและความยุติธรรม นิทานที่ถ่ายทอดเรื่องราวของขงจื้อและชายผู้สูญเสียความยุติธรรม สอนใจถึงความสำคัญของความยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตผ่านภาพวาดหมึกจีนโบราณและภาษาที่สละสลวย ความทุกข์ของชายผู้ร้องไห้ ขงจื้อและศิษย์เดินทางรอนแรมไปตามท้องถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง แสงแดดสาดส่องลงมาแผดเผา แต่พวกเขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเดินทางไปยังเมืองหลวง เพื่อที่จะนำความรู้และหลักปรัชญาไปเผยแผ่ให้แก่ผู้คนระหว่างทาง พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้ดังระงมมาจากข้างทาง เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบชายคนหนึ่งนั่งกอดเข่า ร่ำไห้อย่างขมขื่นน้ำตาไหลอาบแก้มประเปื้อน ขงจื้อรู้สึกสงสารจับใจ จึงเดินเข้าไปหาชายผู้นั้นอย่างช้าๆท่านเป็นอะไรไป หรือขงจื้อถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เหตุใดท่านจึงร้องไห้เสียใจเช่นนี้ ชายผู้นั้นเงยหน้าขึ้นมองขงจื้อด้วยดวงตาแดงก่ำ น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม เขาสะอึกสะอื้นพูดว่า ท่านจะไม่เข้าใจหรอก ท่านไม่รู้หรอกว่าชีวิตของข้ามันทุกข์ทรมานเพียงใด ขงจื้อนั่งลงข้างๆ ชายผู้นั้นอย่างใจเย็นบอกข้ามาเถิดเล่าให้ข้าฟัง ข้าอาจจะช่วยท่านได้ ชายผู้นั้นถอนหายใจยาวเหยียด ก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องราวของเขาให้ขงจื้อฟัง เขามีชื่อว่าหลี่ เป็นชาวนาที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องทำงานตั้งแต่เช้าจดค่ำ แต่ก็ยังไม่สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างเพียงพอ ภรรยาของเขาป่วยหนัก ไม่มีเงินรักษา ลูกชายของเขาก็ยังเล็กนัก ยังไม่สามารถช่วยเหลืองานได้ ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว หลี่กล่าวด้วยน้ำเสียงสิ้นหวังข้าเหนื่อยเหลือเกิน ข้าอยากจะตาย ขงจื้อฟังเรื่องราวของหลี่ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เขารู้ว่าชีวิตของหลี่นั้นยากลำบากเพียงใด แต่เขาก็รู้ว่าการยอมแพ้ไม่ใช่ทางออกท่านหลี่ ขงจื้อกล่าว ข้าเข้าใจความทุกข์ของท่านดี แต่ท่านต้องไม่ยอมแพ้ ท่านยังมีภรรยา และลูกชายที่ต้องดูแล ท่านต้องเข้มแข็งเพื่อพวกเขา หลี่ส่ายหน้าอย่างสิ้นหวัง ข้าพยายามแล้ว ท่านขงจื้อข้าพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ข้าก็ยังไม่สามารถทำให้ชีวิตของข้าดีขึ้นได้เลย ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ขงจื้อลูบเคราอย่างครุ่นคิด เขารู้ว่าการให้กำลังใจอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ เขาต้องหาทางช่วยเหลือหลี่อย่างเป็นรูปธรรมท่านหลี่ ขงจื้อกล่าว ข้าจะช่วยท่านเอง ข้าจะช่วยท่านหาเงินมารักษาภรรยาของท่าน และข้าจะสอนให้ท่านรู้จักวิธีที่จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น หลี่เงยหน้าขึ้นมองขงจื้อด้วยความประหลาดใจ ท่านจะช่วยข้าหรือท่านเป็นใครกัน ขงจื้อยิ้มอย่างใจดี ข้าคือขงจื้อ เป็นนักปราชญ์ผู้แสวงหาความรู้และช่วยเหลือผู้คน หลี่ไม่เคยได้ยินชื่อของขงจื้อมาก่อน แต่เขาสัมผัสได้ถึงความเมตตาและความจริงใจของขงจื้อ เขาจึงตัดสินใจที่จะเชื่อใจขงจื้อ ท่านจะช่วยข้าได้อย่างไร หลี่ถามด้วยความสงสัย ขงจื้ออธิบายว่าเขาจะให้ศิษย์ของเขาช่วยหลี่ทำงานในไร่นา และเขาจะสอนหลี่ให้รู้จักวิธีปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ที่ให้ผลผลิตสูงนอกจากนี้ เขายังจะช่วยหลี่หาตลาดเพื่อขายผลผลิตของเขาด้วย ท่านจะทำเพื่อข้ามากขนาดนั้นเลยหรือ หลี่ถามด้วยความตื้นตันใจแน่นอน ขงจื้อตอบข้าเชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับความยุติธรรม และข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก หลี่ซาบซึ้งในน้ำใจของขงจื้อเป็นอย่างยิ่ง เขาไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรดี เขาได้แต่ก้มลงกราบขงจื้อด้วยความเคารพ ขงจื้อและศิษย์ได้พักอยู่ที่หมู่บ้านของหลี่เป็นเวลาหลายวัน พวกเขาได้ช่วยเหลือหลี่และชาวบ้านคนอื่นๆ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น พวกเขาได้สอนให้ชาวบ้านรู้จักการทำเกษตรแบบใหม่ การค้าขาย และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ชาวบ้านก็รักและเคารพขงจื้อเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาเรียกขงจื้อว่าท่านผู้รู้และปฏิบัติตามคำสอนของจื้ออย่างเคร่งครัด การสูญเสียความยุติธรรม ยามบ่ายคล้อยแสงสุริยาอ่อนแรงลง ขงจื้อยังคงนั่งสงบอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ เหล่าศิษย์ต่างรายล้อมด้วยความเคารพ พวกเขารู้ดีว่าอาจารย์กำลังรอใครบางคน และแล้วร่างของชายคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เขาดูเหนื่อยล้า ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ เขาเดินโซเซมาหยุดอยู่ตรงหน้าขงจื้อ ก่อนจะทรุดตัวลงคุกเข่าแทบเท้าท่านขงจื้อ โปรดเมตตาข้าด้วยเถิด ชายผู้นั้นร่ำไห้เสียงสั่นเครือ ข้าถูกใส่ร้าย ข้าไม่ได้รับความเป็นธรรม ขงจื้อมองชายผู้นั้นด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจลุกขึ้นเถิด ท่านผู้มีทุกข์ เล่าเรื่องราวของท่านให้ข้าฟัง ชายผู้นั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตาฉ่ำไปด้วยน้ำตา เขาเริ่มเล่าเรื่องราวอันแสนคืนของตน เขาชื่อหลี่เป็นชาวนาผู้ซื่อสัตย์มาตลอดชีวิต เขาทำไร่นาเลี้ยงดูครอบครัวอย่างสุจริต แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเขาก็พลิกผัน มีคนกล่าวหาว่าเขาขโมยข้าวของพอดีผู้ร่ำรวย หลี่ปฏิเสธเสียงแข็ง แต่ไม่มีใครเชื่อเขา พยานหลักฐานถูกจัดฉากขึ้นเพื่อใส่ร้ายเขา เขาถูกจับกุมถูกตัดสินโทษอย่างไม่เป็นธรรม เขาพยายามอธิบาย พยายามร้องขอความเป็นธรรม แต่ไม่มีใครฟังเขาข้าหมดหนทางแล้ว ท่านขงจื้อ หลี่กล่าวด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง ข้าไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ข้าจึงเดินทางมาหาท่านหวังว่าท่านจะช่วยข้าได้ขงจื้อฟังเรื่องราวของหลี่อย่างตั้งใจไม่ขัดจังหวะ ไม่ตัดสินเขาเพียงนั่งฟังอย่างอดทน ปล่อยให้ชายผู้นั้นระบายความทุกข์ในใจออกมาจนหมดสิ้น เหล่าศิษย์ต่างมองหน้ากันด้วยความสงสาร พวกเขารู้ดีว่าขงจื้อให้ความสำคัญกับความยุติธรรมมากเพียงใด การที่หลี่ถูกใส่ร้ายและไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นนี้ ย่อมเป็นเรื่องที่อาจารย์ของพวกเขาไม่สามารถเพิกเฉยได้ เมื่อหลี่เล่าเรื่องจบขงจื้อจึงถามเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนท่านหลี่ ท่านมั่นใจในความบริสุทธิ์ของท่านหรือไม่ข้ายืนยันด้วยเกียรติของข้าหลี่ตอบอย่างหนักแน่น ข้าไม่เคยขโมยสิ่งใดจากใคร ข้าถูกใส่ร้ายอย่างแน่นอนขงจื้อพยักหน้าข้าเชื่อท่าน เขาหันไปมองเหล่าศิษย์ พวกเจ้าจงจำไว้ความยุติธรรมคือรากฐานของสังคมที่สงบสุข หากปราศจากความยุติธรรมสังคมก็จะล่มสลายจากนั้นขงจื้อจึงเริ่มวางแผนช่วยเหลือหลี่ เขาไม่ได้สัญญาว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงคำตัดสินได้ทันที แต่เขาสัญญาว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความจริงปรากฏ เขาให้เหล่าศิษย์รวบรวมข้อมูล พยานหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของหลี่ได้ เขาส่งศิษย์บางคนไปพูดคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้านของหลี่ เพื่อหาพยานที่เห็นเหตุการณ์จริง เขาเองก็เดินทางไปยังเมืองหลวง เพื่อเข้าพบขุนนางผู้มีอำนาจ และร้องขอความเป็นธรรมให้แก่หลี่ การกระทำของขงจื้อสร้างความหวังให้กับหลี่อีกครั้ง เขาเริ่มมีความเชื่อมั่นว่าความจริงจะปรากฏ และเขาจะได้รับความเป็นธรรมในที่สุด เขาขอบคุณขงจื้อจากใจจริง และให้สัญญาว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อความยุติธรรม แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะยังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่หลี่ก็รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เขามีขงจื้อและเหล่าศิษย์คอยสนับสนุน เขาจึงมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และต่อสู้เพื่อความยุติธรรมต่อไป คำสอนของขงจื้อ ณ ร่มเงาต้นหลิวใหญ่ในสำนักศึกษา ขงจื้อนั่งสงบนิ่งบนแท่นไม้ศิษย์ทั้งหลายนั่งล้อมรอบด้วยความเคารพ ดวงอาทิตย์ยามบ่ายสาดส่องลงมาเป็นลำแสงสีทองอร่ามวันนี้ ขงจื้อตั้งใจจะถ่ายทอดบทเรียนสำคัญยิ่งแก่ศิษย์รัก วันนี้ข้าจะกล่าวถึงคุณธรรมที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิต ขงจื้อเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คุณธรรมนั้นคือความยุติธรรม ศิษย์คนหนึ่งชื่อจือลู่เงยหน้าขึ้นด้วยความสงสัย อาจารย์ความยุติธรรมสำคัญกว่าชีวิตจริงหรือครับ ชีวิตคือสิ่งมีค่าที่สุดมิใช่ หรือขงจื้อมองจือลู่ด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา แต่ชีวิตนั้นมีค่าจริง แต่ชีวิตที่ปราศจากความยุติธรรมย่อมไร้ซึ่งความหมายลองคิดดูเถิด หากโลกนี้ไม่มีความยุติธรรม คนดีกลับถูกลงโทษ คนชั่วกลับได้รับรางวัล สังคมเช่นนั้นจะดำรงอยู่ได้อย่างไร หากผู้คนไม่ได้รับความยุติธรรม พวกเขาจะสูญเสียศรัทธาในทุกสิ่ง พวกเขาจะสิ้นหวังและหมดอาลัยตายอยาก ในที่สุดสังคมก็จะล่มสลายความยุติธรรมจึงเป็นรากฐานสำคัญที่ค้ำจุนสังคมให้ดำรงอยู่ได้อย่างสงบสุข ขงจื้อกล่าวต่อทันใดนั้น ชายคนหนึ่งก็เดินโซเซเข้ามาในสำนักศึกษา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยคราบน้ำตา เขาคุกเข่าลงตรงหน้าขงจื้อและร่ำไห้ท่านอาจารย์โปรดช่วยข้าด้วยข้าถูกใส่ร้ายข้าไม่ได้ทำผิด แต่พวกเขากลับตัดสินว่าข้ามีความผิดข้าสิ้นหวังแล้วขงจื้อมองชายผู้นั้นด้วยความเห็นใจ เขาพยุงชายผู้นั้นให้ลุกขึ้นและกล่าวว่าจงเข้มแข็งเถิดถึงแม้โลกนี้อาจเต็มไปด้วยความอยุติธรรม แต่จงจำไว้ว่าความจริงย่อมปรากฏในที่สุดจงยึดมั่นในความดีและความถูกต้องแล้วความยุติธรรมจะกลับคืนมา ขงจื้อหันกลับมากล่าวกับศิษย์ทั้งหลายพวกเจ้าได้ยินแล้วใช่หรือไม่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปราศจากความยุติธรรมผู้บริสุทธิ์ต้องทนทุกข์ทรมาน ความยุติธรรมจึงมิใช่เพียงแค่กฎเกณฑ์แต่คือหลักการที่ปกป้องผู้ที่อ่อน และให้ความหวังแก่ผู้ที่สิ้นหวังจื่อก้งศิษย์อีกคนหนึ่งเอ่ยถาม อาจารย์และเราจะสร้างความยุติธรรมได้อย่างไรการสร้างความยุติธรรมเริ่มต้นจากตัวเราเองขงจื้อตอบจงเป็นคนซื่อสัตย์จงทำในสิ่งที่ถูกต้องจงเมตตาต่อผู้อื่นและจงกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม แม้ว่ามันจะยากลำบากเพียงใดเมื่อเราทุกคนร่วมมือกันสร้างความยุติธรรมในสังคมความมืดมิดก็จะค่อยๆจางหายไปและแสงสว่างแห่งความดีงามก็จะส่องประกายขงจื้อกล่าวด้วยรอยยิ้ม ศิษย์ทั้งหลายต่างพยักหน้าด้วยความเข้าใจพวกเขาซึมซับคำสอนของขงจื้อไว้ในใจพวกเขาเข้าใจแล้วว่าความยุติธรรมมิใช่เพียงแค่คำพูดสวยหรูแต่คือหลักการที่ต้องปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันขงจื้อมองศิษย์ด้วยความภาคภูมิใจเขารู้ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความยุติธรรมที่เขาได้หว่านลงในจิตใจของศิษย์ จะงอกงามและเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ผู้คนมากมายจงจำไว้ว่าความยุติธรรมคือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตขงจื้อกล่าวทิ้งท้ายจงใช้ชีวิตของพวกเจ้าเพื่อสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ศิษย์ทั้งหลายลุกขึ้นยืนและคำนับขงจื้อด้วยความเคารพพวกเขาพร้อมที่จะออกเดินทางไปเผชิญหน้ากับโลกและนำคำสอนของขงจื้อไปให้ปฏิบัติเกิดผลจริงพวกเขาจะสร้างสังคมที่ยุติธรรมและสงบสุขเพื่อเป็นเกียรติแก่ครูของพวกเขา การช่วยเหลือณแคว้นหลู่ขงจื้อและเหล่าศิษย์กำลังเดินทางกลับจากเยี่ยมเยียนสหายเก่าระหว่างทาง พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนาขงจื้อด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาสั่งให้หยุดรถม้าและลงไปดูเมื่อเข้าไปใกล้พวกเขาพบชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างทาง ใบหน้าเปรอะเปื้อนด้วยน้ำตาและความเศร้าโศกขงจื้อเข้าไปถามไถ่ด้วยความห่วงใย ท่านผู้เฒ่า เกิดอะไรขึ้นกับท่านเหตุใดท่านจึงร้องไห้ด้วยความทุกข์เช่นนี้ชายชราเงยหน้าขึ้นมองขงจื้อด้วยดวงตาแดงก่ำท่านนักปราชญ์ข้าถูกใส่ร้ายข้าถูกกล่าวหาว่าขโมยทรัพย์สินของผู้อื่นทั้งๆที่ข้าไม่ได้ทำเช่นนั้นข้าเป็นคนยากจน แต่ข้าก็มีศักดิ์ศรีข้าไม่เคยคิดที่จะขโมยของใครขงจื้อฟังด้วยความตั้งใจ พลางสังเกตสีหน้าและท่าทางของชายชรา เขาเชื่อว่าชายชราผู้นี้กำลังพูดความจริง แต่เพื่อความยุติธรรม เขาจำเป็นต้องสืบหาความจริงให้กระจ่างผู้เฒ่า ข้าเข้าใจความรู้สึกของท่าน ข้าสัญญาว่าจะช่วยเหลือท่านให้ถึงที่สุด แต่ท่านต้องบอกความจริงกับข้าทุกประการ อย่าปิดบังสิ่งใด ชายชรายมือไหว้ขงจื้อด้วยความขอบคุณท่านนักปราชญ์ ข้าจะบอกความจริงกับท่านทุกอย่างข้าสาบาน ขงจื้อหันไปหาศิษย์คนหนึ่งจือลู่ เจ้าจงไปสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ จงสอบถามชาวบ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องหาหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของชายชราผู้นี้มาให้ได้ จือลู่รับคำสั่งและรีบออกเดินทางไปทันที ขงจื้อหันกลับมามองชายชราด้วยความเห็นใจท่านผู้เฒ่า อย่าสิ้นหวังความจริงจะปรากฏในไม่ช้าข้าสัญญาว่าจะให้ความเป็นธรรมแก่ท่าน ชายชรามองขงจื้อด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ขงจื้อรู้ว่าการให้ความช่วยเหลือชายชราผู้นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อุดมการณ์ของเขาคือการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและให้ความเป็นธรรมแก่ทุกคน จือลู่เดินทางไปยังหมู่บ้านที่ชายชราอาศัยอยู่ เขาเริ่มสอบถามชาวบ้านเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลายคนบอกว่าชายชราเป็นคนซื่อสัตย์และไม่เคยมีประวัติขโมยของใคร แต่ก็มีบางคนที่สงสัยในตัวเขา เพราะชายชราเป็นคนยากจนและอาจจะทำไปเพราะความจำเป็น จือลู่ไม่ปักใจเชื่อคำพูดของใคร เขาพยายามหาหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของชายชรา จนกระทั่งเขาได้พบเด็กชายคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เด็กชายเล่าว่าเขาเห็นชายคนหนึ่งแอบนำทรัพย์สินไปซ่อนไว้ในบ้านของชายชรา จือลู่จึงนำเรื่องนี้ไปบอกขงจื้อ ขงจื้อรู้สึกดีใจที่จือลู่สามารถหาความจริงได้ เขาตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านของชายชรา พร้อมกับจือลู่และเด็กชายเมื่อไปถึง พวกเขาพบกับชายคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยชายคนนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่เมื่อขงจื้อแสดงหลักฐานที่จือลู่หามาได้ เขาก็ยอมจำนน ขงจื้อสั่งให้ชายคนนั้นคืนสินทรัพย์ให้กับเจ้าของและขอโทษชายชรา ชายคนนั้นทำตามด้วยความเสียใจ ขงจื้อหันไปหาชายชราและกล่าวว่าท่านผู้เฒ่า ความจริงได้ปรากฏแล้วท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ข้าหวังว่าท่านจะได้รับความยุติธรรมชายชรายกมือไหว้ขงจื้อด้วยความขอบคุณท่านนักปราชญ์ ข้าขอบคุณท่านมากที่ช่วยเหลือข้า ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่าน ขงจื้อยิ้มให้ชายชราและกล่าวว่า การช่วยเหลือผู้อื่นคือหน้าที่ของข้า ข้าหวังว่าท่านจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปจากนั้น ขงจื้อและเหล่าศิษย์ก็เดินทางต่อไปโดยทิ้งไว้ซึ่งความสุขและความหวังให้กับชายชราผู้เคราะห์ร้าย ความจริงปรากฏ ณ ลานกว้างหน้าสำนักศึกษา เสียงร่ำไห้ของผู้ชายคนหนึ่งยังคงดังก้องสะท้อน ขงจื้อยืนมองด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเห็นอกเห็นใจเหล่าศิษย์ต่างยืนรายล้อมด้วยความสงสัย ใคร่รู้ถึงสาเหตุแห่งความทุกข์ทรมานนี้ ชายผู้นั้นถูกกล่าวหาว่าขโมยทรัพย์สินของชาวบ้าน ทำให้เขาต้องเผชิญกับการประณามหยามเหยียด และการถูกลงโทษอย่างไม่เป็นธรรมมาเป็นเวลานานขงจื้อก้าวเข้าไปใกล้ชายผู้นั้นอย่างช้าๆ ท่านจงบอกเล่าความจริงแก่ข้าเถิด อย่าได้กลัวเกรงสิ่งใด เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่ก็แฝงไปด้วยความเมตตาชายผู้นั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ ท่านขงจื้อข้าขอสาบานข้าไม่ได้ทำข้าถูกใส่ร้ายเขากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ขงจื้อหันไปมองเหล่าศิษย์ ความยุติธรรมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการปกครองบ้านเมือง หากผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับโทษ ความเชื่อมั่นในรัฐก็จะเสื่อมถอยลงเขาอธิบาย เราจะต้องสืบหาความจริงให้กระจ่าง เพื่อคืนความยุติธรรมให้แก่ชายผู้นี้ จากนั้นขงจื้อจึงเริ่มทำการสอบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วน เขาได้สอบถามพยานตรวจสอบหลักฐาน และวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบคอบ โดยไม่ปล่อยให้ความสงสัยใดๆ เล็ดลอดไปได้เหล่าศิษย์ต่างช่วยกันอย่างเต็มที่พวกเขาออกไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมสัมภาษณ์ผู้คน และนำหลักฐานต่างๆมาให้ขงจื้อพิจารณาเวลาผ่านไปหลายวัน ขงจื้อและเหล่าศิษย์ก็ยังคงทำงานอย่างไม่ย่อท้อ พวกเขาไม่การให้เกิดความผิดพลาดใดๆ เพราะชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความยุติธรรมในที่สุด ขงจื้อก็พบเบาะแสสำคัญที่บ่งชี้ถึงความบริสุทธิ์ของชายผู้นั้น หลักฐานชิ้นนั้นคือจดหมายลับที่เขียนโดยชายผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องการกำจัดชายผู้น่าสงสารคนนี้ออกไปจากเส้นทางของตนเอง จดหมายฉบับนั้นแสดงให้เห็นถึงแผนการใส่ร้ายป้ายสีและการบิดเบือนความจริงอย่างชัดเจน ขงจื้อนำจดหมายฉบับนั้นมาแสดงต่อหน้าทุกคน นี่คือหลักฐานที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของชายผู้นี้ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดังและหนักแน่น เขาถูกใส่ร้ายโดยผู้ที่ต้องการผลประโยชน์ส่วนตน เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผู้คนต่างก็ตกตะลึงพวกเขาไม่คาดคิดว่าความจริงจะถูกเปิดเผยออกมาเช่นนี้ ชายผู้นั้นทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจเขาได้รับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ และได้รับความเป็นกลับคืนมา ขอบคุณท่านขงจื้อขอบคุณจริงๆ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หากไม่ได้ท่านข้าคงต้องตายไปอย่างยุติธรรม ขงจื้อยื่นมือเข้าไปช่วยพยุงชายผู้นั้นขึ้น ความยุติธรรมคือสิ่งที่ทุกคนพึงได้รับ เขากล่าว จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีคุณธรรม และอย่าได้ยอมแพ้ต่อความยุติธรรมจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ชื่อเสียงของขงจื้อในฐานะผู้ดุงความยุติธรรมก็ยิ่งขจรจายไปไกลยิ่งขึ้น ผู้คนต่างเคารพและศรัทธาในตัวเขา เพราะเขาเป็นผู้ที่กล้าที่จะยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายเพียงใดก็ตามเหล่าศิษย์ของขงจื้อต่างก็ได้รับบทเรียนอันล้ำค่า พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความยุติธรรมนั้นสำคัญเพียงใด และพวกเขาจะต้องเป็นผู้ที่รักษามันไว้ให้จงได้ ขงจื้อยังคงสอนสั่งศิษย์ต่อไปโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์ ความเมตตา และความยุติธรรม เพราะสิ่งเหล่านี้คือรากฐานสำคัญของการสร้างสังคมที่สงบสุข และเจริญรุ่งเรือง ความสุขที่กลับคืน ณ หมู่บ้านเล็กๆ เชิงเขาไท่ซาน ชายผู้หนึ่งนามว่าหลี่มักจะนั่งอยู่หน้าบ้านด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้อยู่เสมอขงจื้อพร้อมด้วยเหล่าศิษย์เดินทางผ่านมาพบเห็นเข้า จึงเข้าไปสอบถามถึงทุกโศกที่ชายผู้นั้นได้รับ ท่านอาจารย์จือลู่เอถาม เหตุใดท่านจึงนั่งร้องไห้อยู่เช่นนี้ มีสิ่งใดที่พวกเราสามารถช่วยเหลือท่านได้หรือไม่ หลี่เงยหน้าขึ้นมองขเดินทางด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ข้าแต่ท่านผู้มีเมตตา ข้าเป็นเพียงชาวนาผู้ยากจน แต่เดิมข้ามีความสุขกับภรรยาและลูกน้อย แต่เมื่อปีที่แล้วภรรยาของข้าล้มป่วยลงด้วยโรคร้าย ข้าพยายามหาหมอและยาทั่วทุกสารทิศ แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตนางได้ หลังจากนั้นไม่นานลูกชายคนเดียวของข้าก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ข้าสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต จนไม่รู้จะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไร ขงจื้อมองหลี่ด้วยความเห็นใจ ท่านทราบดีว่าความสูญเสียและความเศร้าโศกสามารถกัดกินจิตใจของผู้คนได้ท่านจึงกล่าวว่า ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงมันได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราจะเผชิญหน้ากับมันอย่างไร จงเข้มแข็งและอดทนจงมองไปข้างหน้า และอย่าจมอยู่กับอดีต หลี่ส่ายหน้าท่านอาจารย์ ท่านไม่เข้าใจหรอก ท่านไม่เคยสูญเสียคนที่ท่านรัก ท่านไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บปวดเพียงใดขงจื้อถอนหายใจ ข้าเข้าใจดี ข้าเองก็เคยสูญเสียคนที่ข้ารัก แต่ข้าเลือกที่จะใช้ชีวิตต่อไป เพื่อให้เกียรติแก่ความทรงจำของพวกเขา จงจำไว้ว่าชีวิตยังคงดำเนินต่อไป และท่านยังมีสิ่งดีๆ อีกมากมายรออยู่ข้างหน้า ขงจื้อให้ศิษย์มอบเงินทองและอาหารให้หลี่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น หลังจากนั้นขงจื้อและเหล่าศิษย์ก็เดินทางต่อไป แต่ขงจื้อยังคงนึกถึงหลี่อยู่เสมอ ท่านจึงสั่งให้ศิษย์คนหนึ่งกลับไปเยี่ยมเยียนหลี่อีกครั้ง จื่อก้งอาสาที่จะกลับไปเยี่ยมหลี่ เมื่อจื่อก้งกลับไปถึงหมู่บ้าน เขาพบว่าหลี่ยังคงนั่งอยู่หน้าบ้าน แต่ใบหน้าของเขาดูดีขึ้นเล็กน้อย จื่อก้งเข้าไปทักทายหลี่ท่านสบายดีหรือไม่หลี่เงยหน้าขึ้นมองจื่อก้งข้าสบายดีขึ้นมาก ข้าขอขอบคุณท่านอาจารย์ขงจื้อและพวกทุกท่านคนที่ช่วยเหลือข้าจื่อก้งยิ้ม ท่านอาจารย์ดีใจที่ท่านสบายดีขึ้นท่านอาจารย์ฝากข้ามาบอกว่า ท่านควรจะเริ่มชีวิตใหม่ จงหางานทำและสร้างครอบครัวใหม่ หลี่พยักหน้าข้าจะพยายามที่จะลืมความเศร้าโศกและเริ่มต้นชีวิตใหม่ข้าจะทำงานอย่างหนักและดูแลตัวเองให้ดี หลายเดือนต่อมาขงจื้อและเหล่าศิษย์เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง พวกเขาพบว่าหลี่กำลังทำงานอยู่ในไร่นา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขงจื้อเข้าไปทักทายหลี่ ท่านสบายดีหรือไม่หลี่ยิ้มกว้างข้าสบายดีมาก ข้าขอบคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยเหลือข้า ข้าได้ทำงานในไร่นา และข้ากำลังสร้างบ้านหลังใหม่ ข้าได้พบหญิงสาวที่ดี และเรากำลังจะแต่งงานกัน ข้ามีความสุขมาก ขงจื้อยิ้ม ข้าดีใจที่ท่านมีความสุข จงใช้ชีวิตให้ดี และอย่าลืมบทเรียนที่ท่านได้เรียนรู้ หลี่ย่อตัวลงคำนับขงจื้อ ข้าจะไม่ลืมพระคุณของท่านอาจารย์ ข้าจะจำคำสอนของท่านไว้ในใจตลอดไป หลี่ตระหนักดีว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีหรือไม่มี แต่อยู่ที่การยอมรับความจริง การปรับตัว และการก้าวเดินต่อไปข้างหน้า แม้ในยามที่ชีวิตมืดมนที่สุด บทสรุปแห่งความยุติธรรม ขงจื้อกับเหล่าศิษย์เดินทางผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนา เมื่อเข้าไปใกล้จึงพบชายชรานั่งอยู่ข้างทาง ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาเกิดอะไรขึ้นหรือท่าน ขงจื้อถามด้วยความห่วงใย ชายชราร่ำไห้สะอึกสะอื้นกล่าวว่าข้าถูกใส่ร้าย ข้าไม่ได้ทำผิด แต่กลับถูกตัดสินให้รับโทษอย่างอยุติธรรม ข้าหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว ขงจื้อรู้สึกเห็นใจชายชราเป็นอย่างมาก เขาจึงถามถึงเรื่องราวทั้งหมด ชายชราเล่าว่าเขาถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินของเพื่อนบ้านทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำ เพื่อนบ้านยืนยันว่าเห็นเขาอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุในเวลาที่เงินหายไป ศาลจึงตัดสินว่าเขามีความผิด แม้เขาจะพยายามอธิบายอย่างไรก็ไม่มีใครเชื่อ ขงจื้อรับฟังอย่างตั้งใจ เมื่อชายชราเล่าจบ เขาก็หันไปถามเหล่าศิษย์ว่าพวกเจ้าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ศิษย์คนหนึ่งตอบว่าท่านอาจารย์ เรื่องนี้คงต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ความจริง แต่ดูเหมือนว่าชายชราจะไม่มีหลักฐานใดๆ มาแสดงความบริสุทธิ์ของตนเอง ขงจื้อส่ายหน้าเล็กน้อย ความยุติธรรมไม่ใช่แค่การหาหลักฐาน แต่เป็นการพิจารณาด้วยความเมตตาและความเข้าใจ ขงจื้อตัดสินใจที่จะช่วยเหลือชายชรา เขาบอกให้ชายชราพักผ่อน และให้สัญญาว่าจะพยายามช่วยเขาให้พ้นจากความยุติธรรมนี้ ขงจื้อเริ่มสืบหาความจริงเขาเดินทางไปพบเพื่อนบ้านที่กล่าวหาชายชรา และพยายามสอบถามถึงรายละเอียดต่างๆ ด้วยความอดทนและเมตตาในที่สุดเพื่อนบ้านก็ยอมรับว่า เขาไม่แน่ใจว่าชายชราเป็นคนขโมยเงินจริง หรือไม่เขาเพียงแต่เห็นชายชราอยู่ใกล้ๆ และคิดว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยขงจื้อนำข้อมูลนี้ไปยื่นต่อศาลและขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่ เขาอธิบายว่าหลักฐานที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอที่จะตัดสินว่าชายรามีความผิด และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการพิจารณาคดีด้วยความรอบคอบและยุติธรรมในที่สุด ศาลก็ตัดสินใจยกฟ้องชายชรา ชายชรารู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของขงจื้อเป็นอย่างมาก เขาก้มลงกราบขอบคุณขงจื้อด้วยน้ำตาแห่งความปิติ ท่านคือผู้ที่คืนความยุติธรรมให้แก่ข้า ท่านคือผู้ที่ช่วยเหลือข้าในยามยากลำบาก ขงจื้อกล่าวว่า ข้าเพียงแต่ทำในสิ่งที่ถูกต้องความยุติธรรม คือสิ่งที่ทุกคนพึงได้รับ และการช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อพวกเขาต้องการความช่วยเหลือคือหน้าที่ของมนุษย์ เหล่าศิษย์ของขงจื้อได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากเหตุการณ์นี้ พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของความยุติธรรม และความเมตตาที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ นิทานเรื่องนี้สอนให้เห็นว่า การช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก และการยืนหยัดเพื่อความถูกต้องนั้น เป็นสิ่งที่ควรยึดมั่นตลอดไป